ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดวันนี้ก็ฝากผมมาว่า สิ่งที่จะชนะโควิดได้นะครับนั่นคือความรับผิดชอบร่วมกัน การมีจิตสำนึกที่ดี นะครับ การสร้างจิตสำนึกในตัวเราเนี่ยดีทุกอย่างครับ เราจะชนะทุกอย่างและชีวิตเราจะดีทุกอย่าง ในโควิดครั้งนี้ถ้าเราสร้างจิตสำนึกที่ดีท่านมาที่อุบล ท่านลงทะเบียนครับ นะฮะ อย่าโกหกเราครับ ถ้าท่านมีจิตสำนึกว่าท่านมาจากแหล่งเสี่ยง ท่านมาจากนู่นมาจากนี่นะฮะ อย่าให้เราต้องติดตามฮะคนที่หนีกับคนที่ติดตามหรือคนที่โกหกกับคนที่ติดตามเนี่ยมันยากลำบากมาก แต่ถ้าท่านเนี่ยแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันเลย เพราะอะไรฮะท่านแจ้งเรามาเนี่ยเรามีรายชื่อท่านเราจะช่วยเหลือท่านได้ทันถ้าท่านเป็นโควิด เราจะป้องกันเพื่อให้เป็นแค่คนเดียวไม่ต้องให้ติดต่อ นะฮะเป็นวงกว้าง ท่านบอกเราเถอะครับ ท่านมาจากแหล่งไหนอะไรอย่างไรเป็นความลับครับ ฮะเป็นความลับทุกอย่าง สิ่งที่ไม่ได้บอกมาตั้งแต่เรื่องบ่อนการพนันเรื่องการหนีเมียไปเที่ยว นู่นนั่นนี่ในมัน ไม่สามารถรู้ว่าไทม์ไลน์นั้นหรือว่าแหล่งโรคมันอยู่ที่ไหน มันจึงเกิดการระบาดแบบนี้แหละครับเกือบครบทั่วประเทศไทยแล้ว นะฮะมีเคสเดียวเข้ามาสามารถแพร่ได้เกือบ50กว่าจังหวัดแล้ว ก็สิ่งนี้แหละครับ แต่ถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ย ก็เราก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าถ้าท่านวันนี้ ท่านมาจากจังหวัดนี้นะไม่ต้องโกหกครับลงทะเบียนไว้เราก็จะเฝ้าระวังท่าน นะฮะถ้าบอกว่าอยู่กับบ้านท่านก็อยู่กับบ้านครับ นะหลายคนก็ต้องใช้ตำรวจเข้าไป เจรจาไกล่เกลี่ยหรือจะไปจับถึงจะยอมทำไมต้องทำอย่างนั้นเลยฮะ ท่านไม่รักคนอุบลท่านไม่รักประเทศไทย ท่านไม่รักเพื่อนบ้านท่านไม่รักครอบครัวท่านหรือครับ ถ้าท่านรักเนี่ยแสดงความรับผิดชอบออกมาเถอะครับ นะอยู่กับบ้านไปแหล่งเสี่ยงบอกเรา เรามาสร้างสังคมที่ดี เราจะเอาชนะโควิดด้วยกันฝากนะครับ สร้างจิตสำนึกร่วมกัน แล้วเราก็จะเป็นคนดีของสังคมร่วมกัน สังคมน่าอยู่ประเทศไทยน่าอยู่ เราก็ น่าอยู่ครอบครัวเราก็น่าอยู่ร่วมกันนะครับผมฝากไว้ ในท้ายคลิปนี้ครับ